ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับไมรีนแล้วก็เกมสั้นๆนะคะ ชื่อเกมว่า Keep It Smooth Elliot นะคะ ลักษณะจะยูรินะทุกคน แล้วก็เป็นเกมสั้นๆจากคุณวิทป๊อป WITPOP น่าจะเข้าใจถูกนะ ว่าอ่านว่าวิทป๊อปนะคะ เดี๋ยวลินเช็คเสียงแป๊บนึงนะ ประมาณนี้พอ ดังเกิน ก็เขาโปรยมานะคะว่าเอเลียสเนี่ย ซึ่งเข้าใจว่าเป็นน้องคนนี้ป่ะ ในปกนี้ป่ะ ว่าเหมือนกับว่ารวบรวมความกล้าจะไปสารภาพรักกับคนที่เธอแบบว่าแอบชอบมานานนะคะ ซึ่งคนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นใดก็คือเป็น manager ของตัวเองนั่นเองนะ ที่เข้าใจว่าเป็นร้าน คาเฟ่อะไรที่เขาทำงานอยู่อย่างนี้ป่ะนะ แต่ว่าก่อนอื่นอ่ะต้องจัดการงานในร้านให้เรียบร้อยก่อนเนาะ เรื่องงานก่อนเนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ได้มี warning อะไรเป็นพิเศษนะ มารีเลือกมากะว่าฮิวใจจากเกม Dekiai Hard Candy คุงเมื่อกี้นะ เพราะว่า เกมที่แล้วเนี่ยสร้างความปวดตับให้มารีนมาก <laughs> หวังว่าจะฮิวใจนะคะ ไม่ใช่ dark นะ เสียงกระดิ่งกริ๊งกริ๊งใช่ไหม ดังตอนที่ฉันเดินเข้ามาที่ร้าน See you latte See you later See you latte อย่างงี้ใช่ไหม เป็นร้านที่เขาทำงานปะ เป็นคาเฟ่เล็กๆที่ฉันทำงาน for the past week อ้าว เพิ่งเริ่มทำงานอาทิตย์ที่แล้วเองเหรอ อ๋อ ฉันน่ะเป็นอดีตลูกค้าประจำสมัยมัธยมนะ แล้วก็พอคาเฟ่เขาเปิดรับพาร์ทไทม์ปุ๊บ ฉันก็จัดแจงรีบสมัครมาเลย คุณคงจะสงสัยว่าทำไมงั้นสินะ แค่สองคำนี้เลย ลาน่า อ่านว่าอะไร โอเลียน อ่านไม่ออก โอเล่เหรอ <laughs> ไม่รู้ ลาน่าแล้วกันก็คือคนนี้ใช่ไหม manager ของร้าน CU Latte เนี่ยแหละ เป็นผู้หญิงที่แบบสุดยอด perfect มากเลย เธอทั้งใจดีตลก แล้วก็แบบว่าทำคาปูชิโน่ได้อร่อยสุดๆ แล้วก็ มีดวงตาสีเขียวที่สวยงามที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลยนะ มันเป็นรักแรกพบนั่นแหละ แต่ว่า อายุห่างกัน4ปี แล้วตอนแรกที่เจอกันเนี่ย ฉันก็ยังอยู่ มัธยมอยู่ใช่ไหม ที่เจอครั้งแรก ฉันก็เลยไม่ได้บอกเธอหรอกว่าฉันรู้สึกยังไง แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ฉัน18แล้ว ฉันเป็นผู้ใหญ่แล้ว ไม่มีอะไรมาขวางกั้นฉันอีกต่อไป ครับครับ ยกเว้นแต่ว่าความกลัวที่จะโดนเธอปฏิเสธแล้วนะ ฉันต้องทำตัวให้ดีก่อนแล้วนะ ก่อนที่จะให้เขาประทับใจก่อนไปสารภาพรักอะ แต่ว่าวันนี้ฉันจะขอเธอคบนี่แหละ อุ๊ย สวัสดีค่ะ ขอสั่งหน่อยค่ะ <laughs> โอ้ค่ะค่ะกำลังจะไปแล้วค่ะ มัวแต่เพ้ออยู่ใช่ไหม ทำงานได้แล้วตัวฉัน หาโน้ตแพดไม่เจออ่ะ ก็เลยพยายามที่จะแบบจำเอาว่าสั่งอะไร อย่าบอกนะว่าไม่ลินต้องเล่นมินิเกมด้วยปะเนี่ย เดี๋ยว รับอะไรดีคะ Breakfast wrap and banana smoothie Breakfast wrap banana smoothie โอเค ได้ค่ะ มีอะไรอีกไหมคะ อย่าคุยเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยว breakfast wrap แอบจดได้ป่ะ แอบโกงได้ป่ะ breakfast wrap มันว่าแต่ว่ามันคืออะไรอะ breakfast wrap คืออะไร เป็นแบบบริโต้อย่างงี้หรอ banana smoothie มันเข้ากันไหมเนี่ยคุณลูกค้าคะ ค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวกำลังจะมานะคะ ไปที่เคาน์เตอร์ เจอลาน่าอยู่ที่ครัวใช่ไหม เธอสวยเหลือเกิน โอเค เรียบร้อย เหมือนกับจิ้มลงไปในออเดอร์แล้วใช่ป่ะ อ่ะ นั่น นี่เอ้ย save ไปด้วยดีป่ะ มันน่าจะมี ต้อง save ป่ะ มันจะมีแบบว่าเลือกผิดแล้วเป็นยังไงด้วยป่ะ เอาอันที่ถูกก่อนละกันเนาะ breakfast wrap and banana smoothie อันนี้แหละ อ่ะ ครัวก็ทำกับข้าวไปอะไรไป ฉันก็ทำสมูทตี้ไป แต่ว่าฉันไม่ได้จำสูตรได้ขนาดนั้นหรอกนะ อ้าว ถามลาน่าดีไหม ถ้าจำไม่ได้ก็ถามดิ เราเพิ่งทำงานมา week เดียวเองไม่ใช่หรอ ถาม โอ้ ลาน่า ก็เอาตัวเข้าไปในนั้นใช่ไหม เขากำลังทำช็อกโกแลตซอสนั่นนี่นู่นอยู่ใช่ปะแพนเค้ก อ๋อ ไอ้ breakfast wrap นี่คือเป็นแพนเค้กเหรอ ดีจ้าเอเลียส โอ้ นั่นดูน่ากินจังเลยอ่ะ ฉันดีใจที่เธอพูดอย่างนั้นนะ ฉันก็อยากจะกินช็อกโกแลตซอสครับ ครับ เธอต้องการอะไรหรือเปล่าจ๊ะ อ๋อ ใช่แล้ว คือช่วยบอกหน่อยได้ไหม อ้าว ไม่ดีแฮะ สมูทตี้เนี่ยทำยังไงนะ เออแต่จริงๆ banana smoothie มันจะยากอะไรวะ มันก็แค่กล้วยอย่างเดียวปะ ได้จ้ะ แต่ว่าทำไมไม่ใช้การ์ดที่อยู่บนโต๊ะล่ะใช่ไหม หาไม่เจอ แล้วก็ฉันกำลังคุยกับเธออยู่นะ เธอก็ยิ้มอย่างอ่อนหวานเลย โอ้ เอเลียส อ่าฮะ บอกให้ฟังใหม่ เธออดทนอธิบายงานให้ฉันดีมากเลย ขอบคุณนะจ๊ะลาน่า ถามอะไรมาตอนไหนก็ได้เลยนะเอเลียส กลับไปที่เครื่องปั่นใช่ไหม แล้วก็เอาใส่ลงไป Banana Milk Honey Vanilla Ice Cream and Ice โอ้ god แอบเยอะ เดี๋ยวพยายามนึกความ make sense กล้วย นม แล้วก็ อะไรนะ Vanilla Ice Cream ด้วยเหรอ มันสมูทตี้จริงปะเนี่ย คือตอนแรกมันยังคิดว่ามีแค่ สูตรเขาอะเนาะ Banana Milk Honey Vanilla Ice Cream and Ice Banana Milk Honey น้ำผึ้ง Vanilla Ice Cream พยายามจำเอาเองแล้วกันนะ ปั่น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 35 วิ ต้อง35 วิด้วยเหรอ โอ้ยเป๊ะจัด ใส่เรียบร้อยยื่นให้ลูกค้า นี่ค่ะ banana smoothie ได้แล้วค่ะ อ๋อ ฉันก็แอบแบบแอบส่องว่าลูกค้ากินแล้วเป็นไงใช่ไหม เธอยิ้มหวานเลยแสดงว่าชอบใช่ไหมโอ้อร่อยมากเลยค่ะเหรอคะขอบคุณนะคะ ดีใจกลับไปที่เคาน์เตอร์ทำงานต่อ มั่นใจขึ้นมาหน่อยละเอาล่ะวันนี้ฉันต้องสารภาพรักได้สิ ได้ไหมนะ เย็นแล้วเหรอหมดชิปแล้วลาน่าก็เข้ามาคุย โอ้ วันนี้ขอบคุณสำหรับงานวันนี้นะจ๊ะ Elliot ลูกค้าดูมีความสุขมากเลยนะ ฮ่าฮ่าขอบคุณเหมือนกันนะจ๊ะลาน่า ฉันว่าจะทำอะไรฉลองให้เธอกินซะหน่อยนะที่เธอทำงานอาทิตย์แรกเนี่ย อ๋ออาทิตย์แรกเหรอเธอยื่นเมนูมาให้ดีจังเลยอยากกินอะไรล่ะ ฉันมีอะไรจะพูดอยู่เรื่องนึงอะอะไรจ๊ะ อ้าว ฉันอยากจะขอเธอเป็นแฟนฉันอะ เธอทำหน้าตกใจตาเบิกโพลง ฉันชอบเธอมากเลยนะลาน่าชอบมากเลย ฉันรู้ว่าอยู่ๆก็พูดนะแต่ว่าฉันคิดว่าเธอน่ะสุดยอดมากเลยนะ น่าบึ้งใช่ แล้วฉันก็คงจะดีใจถ้าเธอเดทกับฉันน่ะ ฉันก็ชอบเธอนะเอเลียส จริงเหรอเย่แต่ ไม่เอาแต่ได้ไหมอ่ะไม่เอาแต่ได้ไหม แต่ว่าชอบแบบเพื่อนนะจ๊ะ เธอน่ารักมากเลยนะแล้วตอนนี้ฉันเองก็ไม่ได้อยากจะมีความสัมพันธ์หรอก ฉันอยากจะโฟกัสเรื่องงานก่อนน่ะแล้วความรักไว้ทีหลังอ่ะ หวังว่าเธอจะเข้าใจฉันนะจ๊ะ เข้าใจแล้วจ้า ฉันขอโทษนะเอเลียส ไม่เป็นไรเลยคือ โอ้โหความทะเยอทะยานของเธอนิสัยนั้นฉันก็เป็นสิ่งที่ฉันชอบเกี่ยวกับเธอนะ งั้นเหรอ งั้นเราเริ่มจากเป็นเพื่อนก่อนดีไหม เพื่อนเหรอได้สิ Friend to lover ฮัลโหลตื่น จากเพื่อนค่อยกลายเป็นความรักสินะ เธอก็ยิ้มอ่อนหวานให้ฉัน ฉันหวังว่าจะได้แบบเป็นเพื่อนที่สนิทชิดเชื้อกับเธอกว่านี้นะล่ะนะ ฉันด้วยนะจ๊ะเอเลียส The end friend zone ไป งั้นอันนี้ต้องตอบ figure it out yourself ใช่ไหม เออไม่ได้ไม่ได้ ฉันเคยทำสมูทตี้มาแล้วมันจะไม่ยากสักแค่ไหนกันเชียว ไปที่เครื่องปั่น ingredient ใช่ไหม อันนี้ออกก็ไม่ยากนี่หว่า เออ ต้อง save ไว้ด้วยปะว่าถ้าเลือกผิดจะเป็นยังไง เขาบอกมี2 ending เหรออ๋องั้นก็น่าจะไอ้นี่แล้วปะ อันนี้ปึ๊บ ใส่เครื่องปั่นลงไป ปั่น35วิ เรียบร้อย จัดไป อันนี้น่าจะเหมือนเดิมแล้วปะ เหมือนเดิมอร่อยก็คือสูตรถูก เรียบร้อยอ่ะคราวนี้จะต่างไหม อ่ะฮะทำอะไรให้กินใช่ไหม อยากกินอะไรจ๊ะมีเรื่องนึงที่ฉันอยากบอกอะไรเหรอ อ้าวก็ยังบึ้งเหมือนเดิมว่ะ ฉันอยากจะให้เธอเป็นแฟนฉันอะ อ้าวเหรอเหมือนเดิมเหรอ ทำไมอะ ฉันทำอะไรผิด เงี้ย ต้องทำไงถึงจะได้อะ หรือว่าต้องทำผิดหมดเลย เดี๋ยวนะเอาใหม่เอาใหม่ เอ๊ะ อ่ะ mango ดิ อันนี้แหละ ฉันจำไม่ได้ เอ๊ะ หรือไม่รีบจำผิดตั้งแต่แรกปะเนี่ย ก็ไม่ก็บานาน่าไม่ใช่หรอ อ่ะไหนดูดิ จะแยกสักแค่ไหนอ่ะอันบนไว้ก่อนเป็นสรณะ เออหรือไม่รีบจำผิดวะ35 วิลูกค้ากินเป็นไง คอหน้าเขาดูแบบไม่โอเค เออ เมื่อกี้บอกว่ามะม่วงเหรอคะ ใช่ค่ะ ฉันไม่ได้สั่งมะม่วงนะคะฉันแพ้มะม่วงค่ะอ้าวแรง โอ้ไม่นะคะคือฉันพลาดอ่ะ นี่กะจะให้ฉันตายหรือไงคะ โอ้เปล่าๆนะคะขอโทษจริงๆ โอ้ ทำผิดอย่างเงี้ยฉันอาจจะตายก็ได้นะคุณนี่ไม่รับผิดชอบเลย ฉันขอโทษนะคะได้โปรด โอ้ฉันขอคุยกับ manager ค่ะ เรียบร้อยยับ ก่อนที่จะได้อะไรลาน่าก็ปรากฏตัวขึ้นมา เป็นอะไรมีอะไรหรือเปล่าคะ ยีบ้านี่พยายามจะฆ่าฉันนะสิ เปล่าๆนะคะไม่อุบัติเหตุฉัน จ้างคนโง่อย่างนี้มาได้ยังไงคะอ๋อลูกค้าเหวี่ยงแต่เขาเกือบตายก็นะ ฉันเริ่มร้องไห้แล้ว คุณคะคุณลูกค้าคะฉันขอโทษจริงๆนะคะแต่ว่า ฉันคงต้องขอให้คุณออกไปก่อน อะไรนะ ไม่มีใครแบบว่าพูดกับสตาฟอะไรอย่างนั้นได้นะคะ แต่ก็เข้าใจที่เขาโมโหนะเพราะถ้าเขากินเข้าไปเขาตายจริงๆนะ เก็ตปะมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะเนี่ย ตะโกนด่ากันไปแต่ว่าสุดท้ายเขาก็ไปอยู่ดีฉันก็อธิบายให้ลาน่าฟังแล้วลาน่าก็ดูผิดหวังมาก ฉันรู้สึกแย่สุดๆมันเป็นความผิดพลาดโง่ๆทำให้เธอผิดหวัง ฉันคงสารภาพรักไม่ได้แล้วแหละ ดีเอ้าอ๋อสองรูทที่ว่าคือแบบนี้เหรอ คือแสดงว่ารูทเป็นเพื่อนเนี่ยเป็นรูทที่ดีแล้วถูกไหมเพราะว่า เขาแค่ยังยุ่งๆกับงานที่ร้านนู่นนี่เขายังไม่อยากอะไรแล้วเขาบอกว่าเริ่มเป็นเพื่อนก่อนได้ไหมเฉยๆ หรออ่ะงั้นลองเลือกอะไรอย่างอื่นบ้างแล้วกันเนาะ Big Breaky and Banana Smooth อันนี้แหละใช่ไหม จำสูตรไม่ได้ ทำเองดิ อันนี้ลูกค้ากินลูกค้าโอเค แต่ว่าออเดอร์ผิด อร่อยมากค่ะ ปึ๊บ กลับไปที่หลังเคาน์เตอร์ทำงานต่อ ดีใจ วันนี้สารภาพรักได้แน่นอน แต่ว่าความมั่นใจฉันก็ตกลงเหวทันที นี่เอเลียส ก่อนหน้านี้ลูกค้าเขาบอกว่าเขาไม่ได้สั่งอันนี้นะ อาหารน่ะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ ฉันคงจะลืมออเดอร์นะจ๊ะ ฉันไม่ได้จดลงไป เธอทำหน้าผิดหวังทันที ครั้งนี้น่ะลูกค้าเขาเป็นคนมีเหตุผลนะ แต่ว่าระวังด้วยล่ะ ถ้าเกิดบางคนเขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ก็ได้ เข้าใจไหมเอเลียส จะหาแล้วนะ โอ้โห กลับเข้าครัวไป ฉันรู้สึกแย่เลย ทำอะไรผิดพลาดโง่จริงๆเลย ฉันทำให้เธอผิดหวัง ฉันคงสารภาพรักไม่ได้แล้ว แสดงว่าถ้าทำผิดปุ๊บจะไม่ได้เลยทุกอัน เพราะว่าคืออันเนี้ยต่อให้เราจะถามหรือไม่ถามลาน่า ไอ้ mango กับ banana เนี่ย ก็เท่านั้น เพราะว่าเราจะเสิร์ฟให้ลูกค้าผิดอยู่ดี ใช่ปะ ถ้าถามลาน่า ลาน่าก็จะผิดหวังอยู่ดีปะ หรือมีอะไรหลังจากนี้ปะ ลืมละ ใช่ไหม อันนี้เราทำถูก อือฮึ ลูกค้ากินแล้วชอบอยู่ดี โอเค งั้นน่าจะมีแค่2รูทนี้แหละ นอกนั้นจะประมาณว่าเลือกอะไรไปก็เท่านั้นแหละ เพราะว่าอันนี้ก็น่าจะเหมือนกันไหม ใส่สูตรผิดลูกค้าน่าจะไม่อร่อยปะ อ่ะ 3-5 วิเรียบร้อยเสิร์ฟ บานาน่าสมูทตี้มาแล้วค่ะ ฉันแอบดู โอ๊ย อะไรเนี่ย ไม่อร่อยเลย แย่ขนาดนั้นเหรอ ใจฉันตกไปอยู่ตะตุ่ม ทำไมทำมาอย่างนี้ล่ะคะ อะไรเนี่ย ก่อนที่จะพูดอะไรลาน่าก็ออกมา แล้วก็ขอโทษแทนฉัน ฉันก็อธิบายได้ว่าเหมือนสูตรการเกิดอะไรมันแบบผิดอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ลาน่าก็หน้าไอ้นี่เลย หน้าเสียเลย ฉันก็รู้สึกแย่มาก ฉันทำพลาดอีกแล้ว ทำให้เธอผิดหวัง ฉันคงสารภาพรักไม่ได้แล้ว อ่ะ นี่น่าจะครบอะไรย่อยๆทุกอันแล้วปะ อันนี้ก็น่าจะไปรู้ที่ลูกค้าบ่นว่าเขาแพ้ใช่ไหม น่าจะหมดแล้วมั้ง ไม่น่าต่างอะไร ก็ทำผิดอยู่ดี นี่ไง ทำผิดอยู่ดี โอเค ประมาณนี้ทุกคนสั้นมากนะคะ สำหรับเกมนี้ก็น่ารักดีนะคะ เป็นเกมที่ใสๆน่ารักน่ารักนะ แล้วก็สุดท้ายก็เข้าสู่ friend zone แต่คาดหวังว่าเขาอาจจะได้ไปต่อกันในอนาคตหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ได้แต่หวังว่าเขาจะได้ไปต่อกันในสักวันหนึ่ง <laughs> หลังจากที่ลาน่าเปิดใจกว่านี้ หรือว่าเข้า friend zone ไปเลยตลอดกาลก็ไม่ทราบได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเกมสั้นๆฮิวใจในวันนี้วงเล็บฮิวใจคนเล่นนี่แหละ <laughs> Keep It Smooth Elliot ใช่ไหมชื่อก็น่ารักดีนะ น่าจะไปพ้องกับการที่เขาทำสมูทตี้ด้วยใช่ไหม โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ จบไปแล้วสำหรับเกมสั้นๆในวันนี้ของคุณวิทป๊อปนะ ก็ไม่ลืมไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย